สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งบักพริกบุ๋ม บุ๋มเพิ่งได้สังเกตอาการได้ค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะบุ๋มเห็น บุ๋มนึกว่าเขาจะหาย เขาบ่หายค่ะ ยิ่งถิ่มไว้โดนได้อาทิตย์กว่าๆมานี่ อาการก็เริ่มแย่ลงค่ะ เนี่ยค่ะ อาการของพริกใบหยิกงอค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเพลี้ยไฟไรขาวเนาะค่ะ นี่แหละ ของบุ๋มเพิ่งจะเจอค่ะ เจอแค่สองกระสอบค่ะที่ปลูกไว้ในกระสอบปุ๋ยเนาะ เนี่ยค่ะ อาการที่เกิดจากเพลี้ยไฟเขาทำลายเนาะค่ะ ยอดตาของเขาจะ ยอดตา ดอก แล้วก็ใบพริกอะค่ะ แล้วก็ก้านใบ พวกก้านใบเนาะ เขาจะมีรอยสีน้ำตาลขอบใบม้วนขึ้นเนาะค่ะ นี่สังเกตได้เลยค่ะ อาการเท่าที่บุ๋มสังเกตเห็นค่อนข้างที่จะรุนแรงค่ะ เริ่มรุนแรงเข้าแล้ว ปลายใบของเขาจะแห้ง ใบอ่อนๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น กำลังเป็นในช่วงที่พริกติดดอกออกผลแล้วเนาะค่ะ นี่บุ๋มสังเกตได้เลยดิ ก็จะเฮ็ดให้ดอกร่วง ในช่วงกำลังที่ติดดอกออกผลอยู่อะค่ะ เบิ่งแหน่ ผิดรูป รูปบักพริกบุ๋มงอแงบงองับอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ บุ๋มจะยังบ่เด็ด แล้วก็จะยังบ่เด็ดยอดเนาะ จะยังบ่เด็ดยอด จะยังบ่เด็ดใบค่ะ บุ๋มจะกำลังลองสังเกตอาการของเขาเบิ่งอีกก่อน แล้วก็มื้อนี้บุ๋มจะพามาเฮ็ดวิธีแก้อาการพริกใบหยิกงอที่เกิดจากเพลี้ยไฟกันค่ะ เป็นวิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะ แต่เสียดายเนาะ กำลังงามๆอยู่แหมนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ไคอยู่เขาบ่เกิดหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เนี่ยค่ะ ขี้ถ่าน บุ๋มเอิ้นขี้ถ่านไฟเนาะค่ะ ขี้เถ้า ขี้เถ้าของเฮา เนี่ยค่ะ บุ๋มจะเอาขี้เถ้า ขี้เถ้าถ่านเนาะ ที่ได้จากเตาย่างของบุ๋มนี่ล่ะค่ะ เตาที่บุ๋มย่าง บางคนเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว เตาไว้ท่านึ่งข้าว ไว้ท่าปิ้งย่าง หรือว่าขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ บุ๋มจะนำเอามาผสมน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปหาแนวมาตักก่อน เนี่ยค่ะ บุ๋มจะกะปริมาณเอาค่ะ บุ๋มจะเอาประมาณแก้วหนึ่งไปผสมในน้ำเปล่าประมาณ 2 ลิตรเนาะค่ะ ขวดของบุ๋มเตรียมไว้อยู่ เดี๋ยวบุ๋มจะมาตักเอาแต่เป็นที่เป็นขี้เถ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย น้ำที่บุ๋มเตรียมไว้เป็นน้ำฝนค่ะ น้ำฝนบุ๋มบ่มีที่เก็บน้ำฝนเนาะ บุ๋มเก็บใส่ในขวดไว้ค่ะ บุ๋มเสียดายไว้ถ้าใช้ประโยชน์เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บุ๋มก็จะเอามาผสมน้ำเปล่าค่ะ เทลงเลย สูตรของบุ๋ม บ่มีสูตรตายตัว บ่มีปริมาณในการตวง เทบึมๆๆๆลงแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดทีหลัง ง่ายๆ บึมลงเลย บ่ต้องกะ บ่ต้องตวงค่ะ ง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นค่ะ บุ๋มก็สิเขย่าเนาะค่ะ เขย่า บางคนเพิ่นใช้เพิ่นก็จะเอาใส่ถังใหญ่ๆ คนๆๆๆเอาโลดเนาะค่ะ มันจะเขย่า เนี่ย ให้ผงกับน้ำเขาเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เอาไปตั้งไว้ค่ะ ง่ายๆเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ ง่ายๆก็เอาไปตั้งไว้ประมาณคืนหนึ่ง รอให้เขาตกตะกอนก่อนเนาะค่ะ ไปตั้งไว้คืนหนึ่งหรือว่าตั้งไว้มื้อหนึ่ง ถ้าเราเฮ็ดแต่เช้ายามมื้อแลงเราก็มาเฮ็ดได้จั่งซี้ค่ะ แล้วเขาก็ตกตะกอนเป็นน้ำสีใสๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณเนี่ยค่ะ เขย่า เดี๋ยวรอให้เขาเป็นน้ำสีใสๆค่ะ ประมาณคืนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ไวมากเลย เหมือนโกหก <laughs> อันขวดนี้บุ๋มกรองไว้แล้วค่ะ กรองไว้หมู่บ้านนี่ นี่ ใสบ่ ใสติ๊งลิงเลย เนี่ยค่ะ เป็นน้ำด่าง เดี๋ยวบุ๋มจะไปกรองเอาค่ะ ไปกรองเอา เดี๋ยวเราไปฉีดบักพริกกัน เนี่ย ได้แล้ว ในน้ำขี้เถ้านี่ก็จะมีสารซิลิกาเด้อค่ะ ผู้ใดกำลังงงค่ะ สารซิลิกานี่ก็คือสาร ผู้ใดคิดคือบุ๋มแหน่ สารซิลิกาอยู่ในขี้เถ้าเนี่ยคือสารที่แบบ สารที่เขาเอามาดูดความชื้นน่ะค่ะ รู้จักบ่ สารที่เขาเอามาดูดความชื้นที่จะมักเม็ดกลมๆอะค่ะ ที่อยู่ในพวกห่อขนม ห่อสาหร่ายอะค่ะ เด้อ เข้าไปอ่านเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราบ่ได้มาเรียนวิทยาศาสตร์เด้อค่ะ <laughs> เราบ่ได้มาเรียนวิทยาศาสตร์ เข้าไปอ่านเบิ่ง เดี๋ยวบุ๋มขึ้นชื่อไว้ให้ค่ะ สารซิลิกาเนาะ ที่เขามักจะเอามาผสมในเครื่องสำอางอะค่ะ มาผสมในเครื่องสำอางอะ เนี่ยบุ๋มก็จะเทเอาแต่น้ำใสๆเนี่ยค่ะ น้ำใสๆ ใส่บ่หลายดอกค่ะ บุ๋มใส่ประมาณ 2 กระบอกฉีดสำหรับสองต้นเนาะ สองต้น เพราะว่าบุ๋มเจอแค่สองต้นค่ะ ต้นที่บ่เจอบ่ต้องฉีดเด้อค่ะ ฉีดเฉพาะต้นที่เจอเนาะ เดี๋ยวปิดฝาก่อน คือเป็นอุลุงอลังจั่งซี้ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว แล้วบุ๋มก็จะฉีดเนาะค่ะ ในน้ำขี้เถ้ามีสารซิลิกา แล้วก็ประโยชน์ของซิลิกาหรือว่าซิลิคอนเนาะค่ะเนาะ ก็คือช่วยให้หน้าเซลล์ของพืชนะคะ ที่เพิ่นจะเอามาใส่ในพืช แต่ว่ามันจะอาจคนละชนิดกันเนาะค่ะ คนละจั่งใดล่ะ บุ๋มเอิ้นบ่ได้ เอิ้นบ่ถูกเนาะค่ะ บุ๋มเว้าผิดเว้าถูกไปก็บุ๋มก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้หน้าเซลล์ของพืชนะคะแข็งแรง ช่วยป้องกันพืชในสภาวะอากาศที่แบบ และอุณหภูมิแปรปรวนฉับพลันจั่งซี้ค่ะ หรือว่าถ้าเรานำมาใช้กับฉีดพ่นพืชผักอะค่ะ จะทำให้สร้างความแข็งแรงให้กับพืชเนาะค่ะ เพลี้ยและแมลงก็สิบ่ค่อยมารบกวนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย บุ๋มก็จะฉีดแบบนี้ล่ะค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยค่ะ บุ๋มก็จะฉีดประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เนาะ ฉีดจนเขาอันนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าอาการโคม่าอีหลีเนาะ บุ๋มแนะนำเด้อค่ะ อาการโคม่าอีหลีให้เราตัดใบ พวกตัดใบตัดยอดอะค่ะ ตัดไปทำลายเลยค่ะ แล้วรอให้เขาแตกยอดแตกหยังขึ้นมาใหม่ค่ะ ถ้าเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วเขายังหยิกยังงออยู่น่ะ บุ๋มแนะนำให้ถอนเลยค่ะ ถอนไปเผาไฟเลยค่ะ อันนั้นคือการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ไปเลย <laughs> บุ๋มจะใช้วิธีนั้นค่ะ ถ้าเกิดเขาแก้บ่ได้แล้ว แล้วก็เราใช้ทางแก้ปัญหา ถ้ามันแก้ปัญหาบ่ได้ก็คือถอนไปทำลายส่ำนั้นล่ะค่ะ บ่ต้องเสียดายดอก ดีกว่ามันจะลามไปต้นอื่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละ บุ๋มก็จะฉีดแบบนี้ล่ะค่ะ ฉีดพ่นทุกๆ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าฉีดไปเรื่อยๆ จนเขานี่พู้นล่ะค่ะ ต้นนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างโคม่าเนาะ แต่บุ๋มก็บ่ถอนค่ะ บุ๋มเสียดาย บุ๋มเสียดายเม็ดมันเนี่ย มันกำลังงาม แต่มันกำลังงอเข้าอยู่ค่ะ ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยล่ะค่ะ ส่ำนี่ล่ะ ลองเฮ็ดตามบุ๋มเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าเกิดบ่ได้ผลก็คือจั่งที่บุ๋มเว้าไปล่ะค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะช่วยรักษาอาการของพริกใบหยิกงอที่เกิดจากเพลี้ยไฟไรขาวที่เขาทำลายได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ